ค่ะ ก็สวัสดีพี่ๆปอบัณฑิตทุกท่านนะคะ วันนี้ใหม่จะมาอธิบายถึงวิธีการนำ วิดีโอการสอนหลังจากที่เราได้ผ่านแผนการจัดการเรียนรู้หรือใบงานที่ห้าในรายวิชาการพัฒนาหลักสูตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีการทดลองสอนโดยการอัดคลิปวิดีโอความยาวก็ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีต่อบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่พี่ๆผ่านใบงานที่ห้าแผนการจัดการเรียนรู้เรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่ๆจะต้องทำการนะคะ ทดลองสอนโดยการบันทึกวิดีโอ นะคะ แล้ว ทำการแนบส่งผ่านวิธีการที่หนูจะ อธิบายต่อไปนี้นะคะ ขั้นแรกก็ให้พี่ๆบันทึกวิดีโอก่อนเนาะนะคะ แล้วก็นำลง เครื่องของตนเองหรือวิธีการใดก็ตามแต่ที่พี่ๆอาจจะสะดวกนะคะ ทีนี้ค่ะนะคะ ใหม่ได้ทำการนะคะ เอาวิดีโอลงเครื่อง พี ซี แล้วเนาะ อ่ะ หนูนะคะก็เซฟวิดีโอไว้แล้วนะคะ วิดีโอความยาว แปดถึงสิบ นาทีเนาะนะคะ การตั้งชื่อวิดีโอรบกวนพี่ๆตั้งเป็นรหัสนักศึกษาก่อนนะคะ ทั้งวิดีโอทั้งใบงานทุกใบงานเลยนะคะ ตั้งเป็นรหัสนักศึกษาชื่อนามสกุลนะคะ ตามด้วยชื่อของใบงานหรือ อ่า ชื่อของใบงานค่ะนะคะ ที่เราจะทำการนำส่งเนาะนะคะ ตัวอย่างของการนำส่งวิดีโอนะคะ บันทึกชื่อไฟล์โดยเป็นรหัสนักศึกษา ชื่อสกุลตามด้วยวิดีโอการสอนนะคะ นี่ถือว่าเป็นชื่อใบงานนะคะ ก็ใหม่จะแนบ ขั้นตอนวิธีการทุกอย่างเอาไว้อีกรอบหนึ่งในโน้ตไลน์กลุ่มนะคะ ทีเนี้ยใหม่ได้ทำการบันทึกวิดีโอลงเครื่องและบันทึกชื่อไฟล์แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ นะคะ ใหม่เซฟไว้ในไฟล์โฟลเดอร์นี้ก่อนนะคะ แล้วก็พักไว้ ทีนี้ค่ะนะคะ ในการส่งวิดีโอครั้งนี้ใหม่รบกวนพี่ๆทุกท่านนะคะ แนบวิดีโอลงในไดรฟ์ส่วนตัวของตนเอง ครั้งนี้ใหม่จะไม่มีไดรฟ์ในการที่จะให้พี่ๆมาแนบรวมกันทุกท่านทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบคนแล้วเนื่องจากพื้นที่ความจำอาจจะไม่พอนะคะ ใหม่ก็เลยรบกวนให้พี่ๆเนี่ยนะคะ แนบลงในไดรฟ์ของตนเอง หรือวิธีการใดที่อาจจะสะดวกมากกว่านี้นะคะ วันนี้ใหม่ก็จะมาอธิบายในเรื่องของการแนบวิดีโอลงไดรฟ์ผ่าน Gmail นะคะ หรือใครถนัดตัวที่เป็น Hotmail ก็ นะคะ ตามนั้น แต่ทีนี้ใหม่ขออธิบายเรื่องของตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแนบผ่าน Gmail เนาะนะคะ ใหม่ก็จะเข้ามาที่ Gmail ของตนเพื่อที่จะไป Drive เนาะ อ่ะนะคะ โอเค แบบนะคะ พอมาถึงแล้วให้มาที่ Gmail จะอยู่ทางด้าน ถ้า Drive เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ที่เป็นจุดเก้าจุด คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็มาที่ Drive เลย ใครยังไม่มี Gmail หรือ Hotmail ก็สามารถสมัครได้นะคะ อ่ะ คลิกหนึ่งครั้งที่ Drive เลยค่ะ หลังจากที่มาที่ Drive ตรงนี้แล้วเนาะเราก็จะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ นะคะเพื่อที่จะนำวิดีโอที่เราได้ทำการบันทึกเนี่ยแนบลงไปนะคะตรงนี้จะเป็น เมลแล้วก็ Drive ของพี่ๆเลยนะคะรายบุคคลส่วนตรงนี้คือ ไม่สามารถที่จะมาแนบของใหม่ได้แล้วนะคะขั้นตอนตรงนี้คือพี่ๆต้องเข้า Gmail หรือ Hotmail ของตนเองแล้วก็มายัง Drive ของตนเองได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น Drive ส่วนตัวของหนูเองเนาะนะคะ พอมา หน้านี้แล้วนะคะพี่ๆทำการคลิกขวา เพื่อที่จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ นะคะโฟลเดอร์ใหม่เนาะหนูคลิกนะคะ หากหนูไปเร็วไปรบกวนพี่ๆย้อนดูคลิปวิดีโอ ตรงนี้ได้เลยนะคะเพราะใหม่ได้แนบลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะบันทึกไว้ให้แล้วเนาะโฟลเดอร์ใหม่ตรงนี้ก็แล้วแต่พี่ๆว่าจะบันทึกว่าอะไรแต่ตัวอย่างนะคะของหนูหนูจะบันทึกเป็นนะคะวิดีโอนะคะการสอนนะคะรายวิชาละกันการพัฒนา หลักสูตร นะคะโอเคประมาณนี้นะคะที่หนูจะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่เป็นชื่อนี้แล้วหนูก็ทำการสร้าง ตึ๊บหนึ่งครั้งนะคะ รอสักครู่ก็จะมีโฟลเดอร์ใหม่ ตรงนี้มาเนาะเป็นโฟลเดอร์ที่เราเนี่ยทำการสร้างเมื่อกี้ทำการสร้างใหม่เมื่อกี้นะคะใหม่ก็คลิกเข้ามานะคะซึ่งตรงเนี้ย ตรงนี้ค่ะเราจะนำวิดีโอที่ได้ทำการบันทึกแล้ว นำมาแนบวางเอาไว้ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะใหม่ก็จะไปหาวิดีโอที่ใหม่ได้เซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่ใหม่ที่ใหม่เซฟไว้ก่อนหน้าเมื่อต้นคลิปนะคะ ปึ๊บอ่าตัวนี้ค่ะใหม่ก็อ่ะทำการย่อลงให้เล็กลงเนาะ เมื่อกี้เขาอยู่เต็มจอใช่ไหมคะแล้วก็มันมีหลายวิธีในการแนบค่ะแต่ใหม่ขอเสนอในวิธีนี้ละกันเพราะว่าง่ายแล้วก็สะดวกนะคะอันนี้คือไฟล์วิดีโอที่ใหม่ได้ทำการบันทึกและนำลงเครื่องพร้อมการเปลี่ยนชื่อแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ใหม่จะทำการคลิกค้างแล้วก็ลากมายัง Drive ที่ได้สร้างโฟลเดอร์ใหม่เมื่อสักครู่นี้คลิกค้างแล้วนำมาวางเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ นะคะวิดีโอจะทำการอัปโหลดมายัง Drive นะคะก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อประมวลผลวิดีโอก่อนนะคะหลังจากอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยให้รอประมาณหนึ่งนาทีถ้าความเร็ว Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตเราเร็วหน่อยก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะคะถ้าหากอัปโหลดแล้วคลิกดูปุ๊บ วิดีโออาจจะยังเนี่ยค่ะประมวลผลไม่เสร็จสิ้นนะคะต้องรออีกสักครู่หนึ่งก่อนขออนุญาตคลิกย้อนกลับนะคะปุ๊บ รอประมาณหนึ่งนาทีแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองคลิกนะคะ โอเคยัง ทีนี้คือใหม่อัดคลิปเนาะแล้วใหม่ไม่ได้ตัดต่อก็ขอโทษด้วยนะคะ จะแบบ ทำการอัปโหลดแล้วก็รอไปพร้อมๆกันอาจจะช้าหน่อย พี่ๆอาจจะวาร์ปคลิปตรงนี้ไปเลยก็ได้แป๊บหนึ่งอ่ะมาละโอเคโอเคนะคะ อาจจะหนึ่งนาทีหรือหนึ่งนาทีกว่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการลากไฟล์ของเรามายัง Drive แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้ตัวเนี้ยที่เราทำการอัปโหลดเป็นวิดีโอการสอนของเรานะคะ เราสามารถคลิกดูได้โดยการดับเบิลคลิกสองครั้งก็ได้ ปึ๊บนะคะ สมมุติว่านี่คือวิดีโอการสอนของเรานะคะ ความยาวประมาณ แปดถึงสิบ นาที อ่ะขอโทษ อันนี้เป็นวิดีโอสมมุตินะคะ ขอโทษที <laughs> ใหม่ยังไม่ได้อัดคลิปนะคะ สมมุติว่านี่คือเป็นวิดีโอการสอนของเรานะคะ เราสามารถคลิกดูได้นะคะ คลิกดูได้ และ หลังจากนั้นนะคะ คลิกดูเพื่อเช็คเฉยๆว่าเสร็จสมบูรณ์จริงไหมเนาะนะคะอ่ะขออนุญาตคลิกย้อนกลับนะคะ หลังจากที่เราอัปโหลดและวิดีโอได้ประมวลผลใน Drive เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการ แชร์ค่ะ แชร์ลิงก์นะคะ ที่อยู่ใน Drive ตัวเนี้ยนะคะ แชร์นะคะ ตามขั้นตอนหลังจากนี้เลยนะคะอ่ะใหม่ก็จะคลิกวิธีการแชร์ใน Hotmail และ Gmail จะอาจจะต่างกันนิดหนึ่งเนาะนะคะ ตัวนี้ตัว Gmail นะคะ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง นะคะ และมาที่คำว่าแชร์ละกัน นะคะ อ่าหลังจากที่มาแล้วนะคะ ให้พี่ๆมาข้างล่างตรงนี้คือรับลิงก์เนาะ ตรงนี้พี่ๆสามารถนะคะ คัดลอกลิงก์ได้เลยไหม ก็สามารถคัดลอกลิงก์ได้เลย แต่ใหม่ขออนุญาตเปลี่ยน ถ้าจะมีบางคนเนาะ ตรงนี้ค่ะนะคะ ขออนุญาตคลิกให้ดูก่อน นะคะ พี่ๆบางคนตรงนี้อาจจะเลือก เป็นคำว่าจำกัดอยู่ รบกวนพี่ๆเปลี่ยนเป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์ นะคะ รบกวนเปลี่ยนเป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำว่าจำกัดเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้ามาดู วิดีโอไม่ได้ประมาณนี้เนาะนะคะ เพื่อความชัวร์ก็ให้พี่ๆเลือกเป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์นะคะ หรือใครเลือกไว้แล้วก็ตามนั้นเนาะนะคะ หลังจากที่เราเนี่ย เปลี่ยนตรงนี้เรียบร้อยให้เป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์แล้วสามารถคัดลอกลิงก์ได้เลยนะคะปึ๊บคลิกหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะคัดลอกลิงก์ ให้เราแล้วนะคะ หนูก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้นเลย นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้คัดลอกลิงก์แล้วเนาะนะคะอ่าต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการนะคะ ไปยัง Google Sheets นะคะ ทีนี้หนูต้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะนะคะนี่คือ Google Sheets นะคะเดี๋ยวใหม่จะแนบไว้ให้นะคะในโน้ตไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะนี่คือ Google Sheet ที่เอาไว้ส่งคลิปวิดีโอของพี่ๆทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบท่าน เนาะนะคะ Google Sheet ก็คือ Excel ล่ะค่ะแต่เป็นชีตที่อยู่ในแบบออนไลน์นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะชีตข้างล่างนะคะก็จะแยกเป็นหกหมู่เรียนเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่ ห้าและหมู่หกนะคะพี่ๆอยู่หมู่ใดพี่ๆก็ไปที่หมู่นั้นนะคะใหม่อยู่หมู่สี่เนาะนะคะพอใหม่เข้ามาในลิงก์นี้แล้วนะคะก็ขออนุญาตคลิกคำว่าหมู่สี่เลย หนึ่งครั้งอ่านะคะก็จะเด้งมาแล้วก็หาชื่อของเรา นะคะอ่าโอเคหนูหาชื่อของหนูเจอแล้วนะคะนี่ค่ะเลขที่เก้า เนาะนะคะทีนี้ค่ะในชีตหน้านี้นะคะตรงนี้จะเป็นคำว่าลิงก์คลิปการสอนให้พี่ๆนำลิงก์ที่คัดลอกเมื่อสักครู่นี้ใน Drive มาวางนี่คือ Excel เลยค่ะพี่ๆสามารถวางได้ด้วยตนเองนะคะเราเปิดแชร์ให้เป็นสาธารณะสาธารณะให้แล้วเนาะ นะคะหนูก็มาที่ชื่อของหนูตรงนี้ค่ะ Masathon เนาะนะคะหนูก็ทำการวางลิงก์ นะคะพี่ๆก็วางลิงก์ได้เลยนี่ค่ะ ลิงก์ที่หนูได้ทำการแชร์และคัดลอกมานะคะเมื่อวางเสร็จเราก็คลิก Enter ได้ รบกวนพี่ๆ recheck อีกรอบด้วยว่าวางถูกชื่อของตนหรือไม่นะคะแล้วก็ นั่นแหละค่ะถูกต้องหรือไม่นะคะรบกวน recheck ด้วยนะคะเผื่อไปวางผิดรายชื่ออะไรแบบนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการ เช็คได้นะคะหนูวางคลิปของตนเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นค่ะ นะคะ Google Sheet ตรงนี้จะทำการบันทึกให้อัตโนมัติเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะนี้อยาก recheck ว่าเฮ้ยวางถูกจริงไหม save จริงไหมนะคะก็มากด refresh ตรงนี้ก็ได้นะคะอ่าใหม่กด refresh ให้ดูนะคะถ้างั้น อ่ะหลังจากที่กดแล้วเนาะนะคะก็จะมาที่หน้าเดิมเห็นไหมคะว่าข้อมูลลิงก์ที่แนบล่าสุดตรงนี้ก็ยังอยู่นะคะอ่ะถ้าใหม่เอาเมาส์มาชี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรก็จะเป็นตัวอย่างของ Drive ขึ้นมา เมื่อกี้ขึ้นอ่ะเนี่ยค่ะประมาณนี้เราสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลย นะคะตรงนี้แล้วเราก็คลิกค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะก็จะเด้งมาใน Drive ที่เราทำการแนบวิดีโอและแชร์ออกไป นะคะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราเนาะนะคะแต่เราต้องคัดลอกลิงก์เพื่อไปวางอย่าง ชีสที่เป็นการส่งงานส่วนรวมทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบท่านโดยแยกเป็นหกหมู่เรียนนะคะหลังจากที่คลิกมาแล้วนี่ค่ะก็เป็นวิดีโอนะคะซึ่งอาจารย์พานชัยก็ จะดูวิดีโอของเราได้ด้วยขั้นตอนที่หนูได้อธิบายไปประมาณนี้ละกันเนาะอ่ะสมมติว่าคลิกดู นี่เป็นวิดีโอของเราแบบนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะอ่ะอาจารย์พานชัยก็สามารถที่จะตรวจวิดีโอของเราผ่านลิงก์ที่เรา นะคะก็ประมาณนี้นะคะวิธีการส่งคลิปวิดีโอก็ค่ะ สวัสดีค่ะ